สวัสดีค่ะ มาพบกับพี่จี๊ดขายดีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะพี่จี๊ดพามาชมรถนะคะ เป็น Nissan Navara King Cab นะคะ รุ่น E Auto นะคะ ซึ่งเป็นรถแคปตอนนี้ที่ ค่อนข้างจะหายากนิดนึงถ้าสำหรับเกียร์ออโต้นะคะ แต่ว่าทางนิสสันจัดให้เลยค่ะ เป็นรุ่น E Auto ราคานะคะอยู่ที่ 815,000 บาทนะคะสำหรับลูกค้าสนใจนะคะ ก็คือพี่จี๊ดจัดโปรพิเศษให้เลยค่ะ ออกรถใช้เงินเพียง 45,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ถ้าลูกค้าสนใจก็โทรหาพี่จี๊ดนะคะ 0954579559 นะคะ เดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันค่ะ เริ่มจากด้านหน้าตัวรถนะคะ เราจะให้เป็นกระจังหน้าสีเงินแบบนี้เลยนะคะ หล่อๆ แล้วก็รวมถึงโลโก้นะคะ ก็จะเป็นสีเงินเข้าชุดกันเลยนะคะ เป็นตัวหนังสือสีดำแบบนี้นะคะ ด้านล่างนะคะ เราก็จะเป็นกาดเหมือนเดิมค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันเลยค่ะ เราให้มาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ ซึ่งความมันจะดูความสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นเลยค่ะ มาที่ไฟนะคะ เรานำเสนอไฟเลยนะคะ ไฟตัวนี้จะเป็นไฟที่ค่อนข้างสุดยอดของนิสสันเลยนะคะ เป็นไฟ Cross Eye LED นะคะ 4 ดวง LED 4 ดวงเลย พร้อม Signature Light แบบนี้เลยนะคะ Daytime ตัวนี้สวยมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจริงๆอ่ะไม่มีมานะคะไอตัวไฟตัดหมอกนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าซื้อกับพี่จี๊ดขายดีนะคะ พี่จี๊ดจะติดตั้งไฟตัดหมอกตัวนี้ให้เพิ่มนะคะ โอเค เดี๋ยวยังไงเรามาดูด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างตัวรถนะคะ จะเป็นแม็กขอบ 17 แบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็กอัลลอยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ ขนาดยางอยู่ที่ 255 นะคะ เพิ่มสมรรถนะในการขับขี่นะคะ แล้วก็รองรับบรรทุกหนักได้ดีมากๆเลยค่ะ ส่วนด้านข้างตัวนี้นะคะของตัวรถนะคะ จะเป็นตัว บันไดข้างสีดำแบบนี้นะคะ นอกจากให้ความสปอร์ตและความสวยงามแล้วก็จะขึ้นลงได้ง่ายด้วยนะคะ รถรุ่นนี้นะคะ เราเป็นรถรุ่นพิเศษนะคะ จะมีกล้องรอบคันนะคะ ตัวกระจกมองข้างเราก็จะมี LED ให้แบบนี้สวยงามมากๆเลยนะคะ กันสาดเหมือนเดิมค่ะไม่มีมากับตัวรถนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จี๊ดจะติดตั้งกันสาดให้นะคะ รุ่นนี้นะคะจะเป็นกุญแจอัจฉริยะนะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะจะใช้งานร่วมกับกุญแจนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาด้านท้ายบ้างค่ะ ด้านท้ายนะคะก็คือเหมือนเดิมเลย โรงงานไม่ได้ติดตั้ง liner มานะคะ แบบนี้นะคะเป็นเปลือยๆนะคะ แต่พี่จี๊ดจะติดตั้งกระบะ liner ของนิสสันนะคะ เพื่อให้ใช้งานนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงด้วยนะคะ กระบะรุ่นนี้นะคะ ส่วนสัญลักษณ์ของเราค่ะ ถ้าเป็นสไตล์ยกสูงนะคะ มันจะขึ้นด้วยตัวอักษรว่า Caliber แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะ ตัดกับตัวรถด้วยนะคะ สีตัวสติกเกอร์นะคะ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายจะเป็นขนาดใหญ่เป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็น LED ด้วยสวยงามมากๆเลยค่ะ ส่วนกันชนหลังนะคะ กันชนหลังนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์กะระยะในการถอยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายแล้วก็เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าด้วยนะคะ รุ่นนี้เราบอกแล้วว่าเรามีกล้อง 360 องศานะคะ เพราะฉะนั้นฝาท้ายเรานะคะ ก็จะมีกล้องด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวโลโก้เราก็ยังติดตั้งให้อยู่นะคะ เป็นโลโก้สีเงินแบบนี้ตัดตัวหนังสือสีดำนิสสันด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวยังไงเราไปชมภายในตัวรถกันบ้างค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันบ้างนะคะ เริ่มจากพวงมาลัยแบบนี้เลยนะคะนิสสันเราให้เป็นพวงมาลัยแบบเก๋งนะคะ จับกระชับมือมากๆเลยนะคะ และก็เรายังมีนะคะตัว control เครื่องเสียงอยู่ด้านซ้ายนะคะ ตัว cruise control ตัวนี้พิเศษมากๆนะคะ คือล็อกความเร็วอัตโนมัตินะคะ รวมถึงการสั่งงานด้วยเสียง แล้วก็การรับโทรศัพท์ด้วยนะคะ จอตัวนี้นะคะเป็นจอเรือนไมล์ขนาดใหญ่นะคะ สามารถ ใช้งานได้ง่ายนะคะ แล้วก็มองเห็นได้ง่ายเช่นกันค่ะ มาที่ตัวกระจกนะคะ กระจกตัวนี้จะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ถ้าลูกค้า เวลาขับกลางคืนนะคะ แล้วก็มีรถตามหลังมานะคะ มันสะท้อนเก้าตาเนี่ยเราสามารถกดตัวนี้ได้เลยนะคะ โอเค ตัววิทยุค่ะ วิทยุอันนี้พี่จี๊ดนำเสนอมากๆ ก็คือเป็นขนาด 8 นิ้วนะคะ สามารถเล่น touch screen นะคะ รองรับ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะคะ ที่สำคัญเราเป็นรถที่มีกล้อง 360 องศานะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมองเห็นทัศนวิสัยจากตัว วิทยุได้เลยนะคะ รวมถึงตัวมิติแบบนี้รอบคันได้เลยเหมือนกันค่ะ แอร์ตัวนี้นะคะเป็นแอร์ออโต้นะคะ แบบพิเศษนะคะ โอเค ตัวเกียร์เนี่ยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 7 speed นะคะ ซึ่งให้ความ การขับขี่ได้ ทำให้รอบได้ดีด้วยนะคะ การใช้งานก็ง่ายด้วยค่ะ ส่วนเบาะเนี่ยจริงๆ เป็นเบาะผ้ามาจากโรงงานแบบนี้นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวพี่จี๊ดจัดให้เป็นเบาะหนังเลยเป็นแบบพิเศษด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแคปด้านหลังบ้างค่ะ เบาะแคปก็เช่นกันนะคะ จริงๆไม่มีมากับโรงมาไม่มากับตัวรถหรอกค่ะโรงงานก็จะเปรยๆแบบนี้แต่เดี๋ยวพี่จี๊ดจะติดตั้งเป็นเบาะแคปนะคะ เป็นแบบหนังพิเศษให้เหมือนกันค่ะ ให้เข้าชุดกับข้างหน้าเลยนะคะ ส่วนแอร์หลังเช่นกันค่ะนิสสันให้ความใส่ใจนะคะ แม้กระทั่งลูกค้าที่จะนั่งแคปเราก็ให้แอร์ตอนหลังเหมือนกันค่ะ เป็นเจ้าเดียวเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นท้ายคลิปกันค่ะ โอเคค่ะ ลูกค้าก็ได้ชมตัวรถกันไปหมดแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะพี่จี๊ดบอกโปรพิเศษสำหรับเดือนนี้นะคะ คือใช้เงินออกรถนะคะ เพียง 45,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้านะคะก็จะได้ตัวไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะพี่จี๊ดจัดให้เลยนะคะ ส่วนเบาะข้างในนะคะ เป็นเบาะผ้าแต่พี่จี๊ดจะทำเบาะหนังนะคะ รวมถึงเบาะแคปให้เป็นเบาะหนังพิเศษไปเลยนะคะ และก็รวมถึง liner ด้านหลังพี่จี๊ดก็จัดให้นะคะ รวมถึงฟิล์มนะคะ ฟิล์มเป็นเซรามิก Hi-Kool อันนี้ดีมากๆเลยนะคะ พี่จี๊ดจัดให้เลยนะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรหาพี่จี๊ดที่ 0954579559 นะคะ หรือถ้าสนใจโปรโมชั่นอื่นๆของนิสสันนะคะ ก็ไปติดตามย้อนหลังดูคลิปของพี่จี๊ดได้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามพี่จี๊ดเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ